เอาครับปลายยกที่4ตอนนี้ เจ้าคีรีหลวงตั้งรับจับทางอยู่ครับเจ้าเพชรไพลินเดินเข้าหาวางแข้งขวาครับ ตอนนี้ฝ่ายแดงได้ไปอยู่3ช่วงตัวนะครับพอยก4มาครับผม ล้มอีกแล้วนะครับผม โอ้ย เจ้าคีหลวงต่อย ตี โอ้ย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  เอาละครับสนุกครับตอนนี้ ทีมงานสจโต้งปาจีนโอเฮกันลั่นล็อกนะครับผม บนล็อกก็ทีมงานอ้วนปาจีนบน ที่มุมก็สจโต้งปาจีนฝ่ายแดง โอ้ย โอ้ยหมดยกที่4นะครับผม หมดยกที่4ครับตอนนี้ ก็ยกที่5ก็ตอนนี้ก็กลางยกนะครับผมฝ่ายแดงนะครับก็ได้เปรียบอยู่หลายช่วงตัวครับบนแล้วก็ เงียบแล้วก็ตอนนี้ เจ้าเพชรไพลินก็คุมเกมได้หมดแล้วครับผม ที่มุมแดงนี่เจ้าเพชรไพลินก็เฮฮาปาร์ตี้ครับตอนนี้ เจ้าคีรีหลวงก็ พยายามลุกไล่ครับเป็นรองครับตอนนี้ก็พยายาม ทิ้งใบไพ่ใบสุดท้ายคือหมัดนะครับผม เดินเข้ามาเจ้าคีรีหลวงเดินเข้ามา โอ้ยเจ้าเพชรไพลินเก่าเหลือเกินครับผม โอ้ยก้านคอ โอ้ย ครับครับผม โอ้ยเก่งหมดยกสุดท้ายแล้วครับผม โอ้ไม่น่าจะมีปัญหาครับ การชูมือฝ่ายแดงเพชรไพลิน สจ.โต้งปราจีนฝ่ายชนะนะครับผม
ไปนี่
เพชรไพลินนะครับ
เหนื่อยนิดหน่อย
ฮะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยอยู่เหนื่อยเพราะอะไรอ่ะ
เพราะ เวทนี้ใหญ่ไปครับ
อ๋อปกติชกพิกัดเท่าไหร่
120ครับ
120วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
124
โอ้โห ขึ้นมาเวทหนึ่งเลยนะ4 ปอนด์ขึ้นมาเวทหนึ่งเลยเป็นไงบ้างวันนี้ผู้ชกเป็นไงบ้าง
แต่น้องก็มาดีครับ
อ๋อ เราได้ช่วงไหนคิดว่าเราได้อะไรวันนี้
ได้ช่วง ยกสี่ครับได้
อ๋อ
ปั้มตี
ความตีลูกถนัดเราด้วยนะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้เอาชนะ ได้วันนี้ เป็นการแจ้งเกิดได้ไหม
ใช่ครับไฟต์ที่สองที่ชนะ
อ๋อสองไฟท์ที่น้องชนะแล้วนะครับผมมอบ ชัยชนะให้ใครบ้าง
ก็ ทีมงานทุกคนครับที่เชียร์ที่เป็นกำลังใจให้
เออ วันนี้สจก็มาฉีดด้วย
ครับ
ทั้งหมดรวมแล้วค่าตัวก็น่าจะประมาณแสนสองแสนนะ <laughs> ใช่ไหมกลับมาแล้วเป็นร่างกายเป็นไงบ้างตอนนี้ร่างกาย
ก็ ร่างกายดีครับตอนนี้ก็เข้าที่ครับ
ถ้าเกิดว่า ชก เวทที่เราคิดว่าถนัดเนี่ยน่าจะประมาณเท่าไหร่
120 121
120 121ครับวันนี้ขึ้นมา124อ่ะมี อะไรฝากแฟนมวยไหมวันนี้เราชนะแล้วนี่
ก็ขอบคุณ พี่น้องแฟนมวย FC ทุกท่านครับที่ติดตามก็วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
25ครับ
25 ปีโอ้25 ปีสบายสบายเลยเนาะอยู่จังหวัดไหน
ชัยภูมิครับ
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิหน่อย
ก็ ขอบคุณพี่น้องชาวชัยภูมิครับที่บ้านแล้วก็ครอบครัวที่เชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับวันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ
อ่า เอาละครับผมชนะมาสองไฟต์ติดแล้วไฟต์หน้าอยากเจอใครในใจมีไหม
ไว้หน้าขึ้นรายการไปแล้วครับ
เออ ขึ้นรายการกับใคร
กับเสาโทครับ
โอ้เสาโทที่ไหนฮะ
ที่ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต
ใช่ครับ
เคยเจอกันมายัง
ยังครับ
ยังไม่เคยพิกัดเท่าไหร่ครับพูด
ครับ 120ครับ
โอ้น้ำหนักเราเลยใช่ไหมฝากถึงเสาโทหน่อยจะชกกันละ
ใช่
<laughs> เอาบอก เสาโทหน่อยเอ้า
ก็ซ้อมมาให้เต็มที่ครับ
เออ
ชกกันเต็มที่
เจอกันแน่
เจอกันครับที่ 11
เอาละครับผมเจอกันแน่นอนนะครับผมยินดีด้วยนะ
โอเคครับนี่บทสัมภาษณ์ของเจ้าเพชรไพลิน สจ.โต้งปราจีนก็เก็บชัยชนะคู่เอกรอบที่2ครับก็ได้เงินอัดฉีด60,000 บาทนะครับผม โอเคครับนี่เป็นเบื้องหลังบรรยากาศของคู่เอกวันนี้นะครับผมรอบที่2ก็ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ